ถึง
ใกล้
ถึงแล้วนิวซีแลนด์ ตื้นหรือเขิน
วันนี้ Navigator ของเราจะพามาพบกับรายการช่างภาพติ๊กครับผม ผมต้องนิตุ๋ย ยืนนี่ติม ติมติมเดี๋ยวที่บ้านอยู่นะเดี๋ยวมาอีกต่อครับ
เอาไงดีแต๋ว
แถวไปแล้ว
แต๋วมาด้วยไม่รู้เหรอ
โอ้ยหน้ารถหนัก พูดจะไพเราะเสียความมิตรนะ เอามือหมุนอ่ะ
หันหลังไอ้หัน
หันหลังเนี่ย
นี่ทางนี้
หันหลังอยู่
เห็นภูเขาไฟฟูจิ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงปักบอกแล้วปูล้มสบายเลยนิ่ม
ป๋อมเข้ามาปะ
หน้าตีกอล์ฟ
เอาแล้วไปไหนเอฟ
ห้องน้ำ